คุยกันอะไรดูแล้วมันเออโอโอเคมากกว่านะครับก็เลยมีการขู่ออกมาว่า ถ้าจับมือกันฉันยุบสภานะข่าวมันมาคู่กันแบบนี้เอามาเรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่เช้าวันนี้เลย นะครับเช้าวันนี้ที่สภาเนี่ยนะครับเอ่อก็ประมาณเก้าโมงนะฮะเก้าโมง หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะ ก็มาแถลงข่าวพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคบางส่วนนะก็ ประเด็นสำคัญคือจุดยืนของพรรคประชาชน นะครับบอกว่าจากการที่พรรคประชาชนเนี่ยนะครับมีการประชุมกันเมื่อเช้านี้นะคือเขาประชุมกันมาหลายวันแล้วไม่รู้ประชุมอะไรกันเยอะแยะมากมายมติของพรรคคือ ถ้าพรรคเนี่ยงดออกเสียง ไม่ให้ความเห็นชอบใครเลยเนี่ยนะครับคือมีบางคนเสนอบอกเราไม่ต้องไปเลือกใครก็ได้เราหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงเนี่ยนะครับเราอยู่เฉยๆหล่อๆเขามาแบบเนี้ยให้คนอยากเป็นไปโหวตแข่งกันเองเขาก็อธิบายแบบนี้ว่าถ้างดออกเสียงปุ๊บ อาจจะทำให้ไม่มีผู้ใดได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วก็ห่วงว่าจะเป็นการเปิดช่องให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอกซึ่งเขากลัวมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาเท้งบอกว่าตลอดระยะเวลาห้าวันที่ผ่านมาหลังได้มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทย กับพรรคภูมิใจไทยเราก็ได้ทำใจทำความเข้าใจต่อเงื่อนไขของทั้งสองพรรคอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว สรุปแล้วพรรคมีมติว่าถ้าหากมีการประชุมสภาจะให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรี นะพรรคเนี่ยจะให้ ความเห็นชอบเลือกนายอนุทิน ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแต่นะมีแต่นะไม่ใช่ว่ายกมือให้โดยไม่มีเงื่อนไข แต่ว่านายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยจะต้องตกลงในเงื่อนไขห้าข้อต่อไปนี้มีอะไรบ้างไปฟังณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
วันนี้คณะกรรมการบริหารของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่า หากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบ แก่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดย พรรคภูมิใจไทย จะต้อง ยอม ตกลงเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือน นับตั้งแต่วันที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สองในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่า ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จำเป็น จะต้องมีการออกเสียงประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สาม ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่จำเป็น จะต้องมีการออกเสียงประชามติ ก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นั้น คณะรัฐมนตรี ชุดใหม่ พรรคประชาชน และพรรคภูมิใจไทย จะต้องเร่งผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีการกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็ว ข้อที่สี่ เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนจริง พรรคภูมิใจไทย จะต้องไม่ดำเนินการใดๆ เพื่อทำให้ตนเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ข้อที่ห้า พรรคประชาชนยืนยันจะดำรง ตัวเองอยู่ในสถานะพรรคฝ่ายค้านต่อไป โดยทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี มติของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนดังกล่าว จะมีผลก็ต่อเมื่อ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงนามในข้อตกลงร่วมกันนี้ และมีถ้อยแถลงต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ สุดท้ายในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ผมขอยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพวกเรา ไม่ได้ตัดสินใจ โดยใช้ ข้อคิดเห็นหรือในเรื่องของความนิยมผลประโยชน์ของพรรคประชาชนเป็นตัวตั้ง พวกเราตัดสินใจโดยมีเป้าหมาย เพื่อจะนำพาประเทศไปสู่ทางออก ตามวิถีทางของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ป้องกันอำนาจนอกระบบเข้าแทรกแซง ปลดล็อกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ